อยากสอบถามวันนี้ค่ะว่าวันนี้รู้สึกยังไงกับการ training HIPezLPR ค่ะ
ก็ดีครับรู้สึกว่าเป็นการเปิดให้เรา ได้เข้าไปจัดการอะไรในตัว LPR ได้บ้าง อย่างน้อยก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนที่จะถึงตรงนี้
รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายขึ้นไหมคะ
ดีมากเลยครับ เร็วขึ้น ใช้งานง่ายขึ้น
ก็ใช้งานได้ง่ายครับ
ก็จัดการง่ายขึ้นครับ
ขอสามคำให้กับระบบ HIP easy LPR วันนี้ค่ะ
มันง่ายมาก
ง่ายสะดวกเร็วครับ
ของมันดีครับ